สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อว่าข้าก้าวผ่าน1 ล้านชีวิตเพื่อพิชิตเกมมรณะเป็นตอนที่1นะคลิปนี้อาจจะมีการสปอยตะกุกตะกักหรือพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยเพราะผมเพิ่งหัดสปอยนะก็ก่อนจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูไม่เข้าใจดีก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นมือใหม่กับการทำคลิปสปอยนะผมขออภัยด้วยจริงๆเริ่มเรื่องมาเนี่ยก็มีพ่อหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่กำลังจัดการกอบบินอย่างบ้าคลั่งแล้วเขาก็ได้นั่งบนศพของกอบบินหลังจากนั้นเขาก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขตัดมาที่เมืองโตเกียวพระเอกของเรานั้นกำลังเดินทางไปที่โรงเรียนอย่าง slow life เขานั้นเบื่อเมืองนี้เป็นอย่างมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไม่เบื่อนั่นก็คือผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคุณชินโดวันต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้มาโรงเรียนตามปกติซึ่งวันนี้เป็นเวรการทำความสะอาดของพระเอกฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่าพระเอกนั้นชื่อยศสุยะซึ่งเหมือนว่าเจ้าพระเอกเนี่ยบอลจะแอบมองผู้หญิงที่มีชื่อว่าชินโดแล้วก็ใครอีกคนนึงเนี่ยที่มันยังไม่บอกว่ามันชื่ออะไรนะหลังจากนั้นพระเอกก็ลบกระดานไปเรื่อยๆมันก็มีรูปดอกไม้ปรากฏบนกระดานแล้วก็พระเอกก็ถูกวาร์ปมาอีกโลกแห่งหนึ่งซึ่งตกมาจากฟากฟ้าพอพระเอกตกลงมาในน้ำเนี่ยมันก็มีสัตว์ประหลาดนะผมคล้ายหนอนนะผมจะมากินพระเอกพระเอกตกใจสุดขีดครับผมก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งครับผมแต่หันเหลือบไปเห็นผู้หญิงที่เขาชอบครับผมซึ่งผู้หญิงที่เขาชอบนั่นคือชินโดและก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันกับชินโดซึ่งไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแล้วพอพระเอกว่ายน้ำมาถึงฝั่งเนี่ยผู้หญิงที่มากับคุณชินโดก็ได้แนะนำตัวครับผมฉากนี้เนี่ยผมจะทำให้เรารู้ว่าผู้หญิงที่มากับคุณชินโดเนี่ยมันชื่อว่าฮาโกะซากิหลังจากนั้นก็มีใครไม่รู้นะผมมาแตะไหล่พระเอกซึ่งคนที่มาแตะไหล่พระเอกก็คือ Game Master หรือ GM นั่นเองฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่าพระเอกได้มาอยู่โลกของเกมซึ่งเป็นเกมที่คนอนาคตก็สร้างไว้นะหลังจากนั้น Game Master ก็ได้ให้ quest กับพระเอกซึ่ง quest นี้ก็คือทำตามคำขอของผู้ใหญ่บ้านซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ quest อะไรแต่มันต้องทำตามคำขอของผู้ใหญ่บ้านจากนั้น GM ก็ได้บอกว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยจะมีคนเพิ่มขึ้นมา1คนจนครบ10เพื่อที่จะเคลียร์ quest ทั้งหมดซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีอาชีพที่แตกต่างกันคนแรกเนี่ยชินโดนะเป็นนักเวทลมส่วนอีกคนฮาโกะซากิเป็นนักรบดาบส่วนเจ้ายศยะพระเอกเนี่ยมันยังไม่มีอาชีพ GM เลยได้สุ่มอาชีพให้ซึ่งอาชีพที่ได้ของพระเอกเนี่ยที่ GM สุ่มให้เนี่ยมันก็โคตรจะแลเลยแต่มันคืออาชีพเกษตรกรซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกษตรกรในโลกนี้มันแลตรงไหนวะหลังจากนั้น3คนนี้ก็พากันไปทำ quest แล้วพระเอกก็ได้เจอเข้ากับ log ซึ่ง log เนี่ยมันเป็นจุดที่แบบเหมือนบันทึกภาพก่อนหน้านี้นะแล้วพระเอกก็ได้เข้าไปดูภาพที่เห็นคือชินโดกำลังปลอบฮาโกซากิที่กำลังนั่งเสียใจว่าตัวเองเนี่ยถึงจะเป็นอาชีพนักรบแต่ทำไมสู้อะไรไม่ได้เลยชินโดเลยบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะพยายามไปด้วยกันฉันก็สู้ไม่ได้เหมือนกันแหละ <laughs> หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มองไปเห็นกอบบินฝูงใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่พระเอกขอวิ่งเข้าไปก่อนพอพระเอกวิ่งเข้าไปเนี่ยพระเอกก็ได้ใช้เคียวตัดหญ้าเนี่ยฟันไปที่กอบบินแต่ดันฟันไม่โดนกอบบินเลยสวนเคียวพระเอกเนี่ยโดนไม้ของกอบบินเนี่ยฟาดเข้าไปเต็มๆจนมันหักเลยทีเดียวหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มองไปที่นางเอกแล้วก็เพื่อนนางเอกแล้วกันบอกว่าพวกเธอเป็นนักเวทกับนักรบใช่ไหมทำไมไม่มาช่วยกันล่ะหลังจากนั้นชินโดเนี่ยก็ได้ร่ายเวทลมแบบโอ้โหอลังการมากแล้วก็ปล่อยออกไปตูมออกมานิดเดียว <laughs> กอบบินกับพระเอกเนี่ยถึงกับยืนงงกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นพระเอกก็มองไปที่ฮาโกซากิให้ฮาโกซากิดีช่วยหน่อยเพราะว่าฮาโกซากิเนี่ยเป็นอาชีพนักรบนะพอกอบบินวิ่งมาจะทำร้ายพระเอกเนี่ยฮาโกซากิก็ได้ปาดาบออกมา ซึ่งมันก็ทำ damage ศูนย์กับกอบบินนะพระเอกนี่ถึงกับงงกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ก้มไปหยิบดาบแต่มันหยิบไม่ได้เพราะว่ามันคนละคลาสกันมันคนละอาชีพนะซึ่งอาวุธของแต่ละอาชีพเนี่ยอาชีพอื่นจะไม่สามารถใช้ได้นะครับหลังจากนั้นพระเอกก็โดนกอบบินฟาดไปเต็มๆที่หน้าถึงกับตายกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นวิญญาณของพระเอกก็ได้หลุดออกมาแล้วก็เห็นฮาโกซากิเนี่ยตายเหมือนกันนะแต่ไม่นานพระเอกก็ได้คืนชีพขึ้นมาเนื่องจากคนในตี้ยังตายไม่หมดนั่นเอง ซึ่งถ้าคนในตี้ตายหมดเนี่ยก็จะตายจริงๆเลยนะครับ แต่ถ้าคนในตี้ยังตายไม่หมดเนี่ยก็จะรอ 30 วิเพื่อคืนชีพอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ใช้ไม้เนี่ยแทงไปที่กอบบินแล้วก็โดนกอบบินฟาดหัวตายไปอีกรอบ รอบเดียวเนี่ยตายทั้งคนตายทั้งกอบบินเลยนะครับ ตกค่ำมาเนี่ยพวกพระเอกก็ได้มานั่งล้อมกองไฟนะผมแล้วก็จะเข้านอนครับผม แต่พระเอกขอยอมเสียสละเป็นยามดีกว่านะผมแล้วเขาก็ได้ไปจัดการกับกอบบินจำนวนมากนะผมเพื่อปั๊มเวลนั่นเอง ซึ่งฉากนี้นะผมก็จะเป็นฉากเดียวกันที่เปิดเรื่องมานั่นเอง ซึ่งพระเอกก็คิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ ได้ยินเสียงฮาโกซากิครับผมเรียกพระเอกก็เลยรีบวิ่งไปที่ที่พักครับผมแล้วก็ได้พบกับฮาโกซากิที่สภาพร่างกายคือแขนขาดขาขาดไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เหลือบไปเห็นคุณชินโดนะผมกำลังโดน troll กินครับผมแล้วพระเอกก็ตกใจมากผมก็เลยจับแขนฮาโกซากิเนี่ยวิ่งไปที่ปลอดภัยก่อน ซึ่งตัดภาพมาที่ตอนเช้าครับผมฮาโกซากิเนี่ยก็ได้ฟื้นร่างกายแต่มันไม่สมบูรณ์ครับผมแขนข้างซ้ายที่เขาโดน troll กินไป มันไม่ฟื้นคืนครับหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็พาฮาโกซากิครับไปที่หมู่บ้านครับพอไปถึงหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เรียกพวกพระเอกว่าผู้กล้านะครับถึงพระเอกจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับผมแต่เขาก็ยังยกย่องว่าเป็นผู้กล้านะครับหลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปพบกับผู้ใหญ่บ้านครับผมและผู้ใหญ่บ้านก็ขอร้องครับผมให้พระเอกรับ quest นี้ก็คือ quest กำจัด troll นั่นเอง ซึ่ง troll ที่ผู้ใหญ่บ้านว่านี่ก็เป็นตัวเดียวกันที่กินคุณชินโดไปนั่นเอง พอตกค่ำพระเอกก็จะออกไปเก็บ rank แต่ฮาโกซากิเนี่ยก็อยากไปด้วยนะครับแต่พระเอกก็บอกว่าให้ฮาโกซากิเนี่ยอยู่ปกป้องหมู่บ้านไว้นะครับเพราะว่าพระเอกคิดว่าถ้าฮาโกซากิไปด้วยเนี่ยจะเป็นตัวถ่วงเขาเลยให้ฮาโกซากินะผมอยู่หมู่บ้านดีกว่านะครับก็จบตอนที่ 1 ไปแล้วนะผมกับข้าก้าวผ่าน 1 ล้านชีวิตเพื่อพิชิตเกมมรณะผมก็เป็นยังไงกันบ้างเลยครับก็ผมอาจจะสปอยไม่สนุกหรือวนเวียนหรือมึนๆไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปสปอยคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครมีอะไรแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ